ขยับเข้ามา วิหนึ่งอย่างเงี้ยนะจิตคิดปั๊บรู้ทันเลยนะรู้ทัน แค่ถ้ามันละเอียดจริงๆมันจะรู้ตั้งแต่ที่มันไหว มันมีความไหวความกระเพื่อมขึ้นมาแล้วนะเห็นไหมเวลาที่เราด่า นะ คนด่าเราเนี่ยเราจะเห็นกระแสถ้าเรามีสตินะถ้าเรามีจิตที่ตั้งมั่นนะเราจะเห็นกระแสที่มันไหลขึ้นมา อยู่กลางอกนี่แหละแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่อยู่ประมาณนี้แหละอยู่ข้างในนี่แหละนะ เรียกว่าสภาวะที่ละเอียดสภาวะที่เป็นนามธรรมนะ ถ้าเรายังไม่ละเอียดพอเขาด่าปั๊บก็สวนปุ๊บเลยใช่ไหมล่ะ ก็ต่อยตีกันเลยใช่ไหมกดทะเลาะเบาะแว้งกันนี่ก็คือ สติสมาธิยังไม่แข็งแรง คนยังไม่ได้ฝึกเป็นแบบนั้นแต่ถ้าคนฝึกดีแล้วฝึกยังไม่ดีที่สุดแล้วหรอกแต่ว่าหมายถึงฝึกกำลังฝึกมันละเอียดอยู่นี่ พอเขามาด่านะยกตัวอย่างนะจริงๆมันก็มีอารมณ์หลายอารมณ์อันนี้ยกตัวอย่างอารมณ์โกรธก็แล้วกันนะอารมณ์โกรธนะเขามาด่าปุ๊บอารมณ์โทสะโกรธขึ้นมาปุ๊บ ถ้าจิตมันละเอียดสติสมาธิมันมีกำลังมากๆถ้าเรามีสติสมาธิมากนะ มันจะเห็นกระแสที่มันผุดขึ้นอยู่ระหว่างอกนี่แหละมันจะกระเพื่อมขึ้นมา มันเหมือนกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไหวตัวขึ้นมา เป็นเหมือนเราตื่นนอนนะตื่นนอน ตื่นตอนที่แรกตื่นใหม่ๆนะ มันจะมีอารมณ์อะไรขึ้นมาความรู้สึก ขึ้นมาปุ๊บ ถ้ามีสติ อารมณ์ตอนนั้นจะขาดทันทีเลยสมาธินะมีสติกับสมาธินี่อารมณ์ตอนนั้นจะขาดลงทันทีเมื่อขาดแล้วจิตมันก็สะอาดนะ จิตมันก็สะอาดนะ จิตก็จะไม่เป็นทาสกับอารมณ์ ถามว่ามัน จะสะอาดตลอดไปไหมไม่ตลอด เราก็เรียนรู้ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะ เดี๋ยวมันก็เกิดแล้วเราก็รู้เกิดรู้เกิดรู้ไปสลับสับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้นะ แต่มันจะต่างจากคนไม่ปฏิบัติ คนไม่ปฏิบัติอย่างที่อาตมายกตัวอย่างนั่นแหละนะ เขามาด่าเขามาว่าเขามานินทาใช่ไหมใจมันก็ไหลไปตามเขา มันก็ไปทุกข์ตามเขานะเห็นไหมนั่นคือคนไม่ได้ปฏิบัติแต่ถ้าเราปฏิบัติเขามาว่าเขามาด่าเขามานินทาถามว่าเราโกรธไหมมันก็ต้องโกรธเป็นเรื่องธรรมดาแต่ มีแต่นะ แต่เราไม่ไปไหลไปตามมันนะโกรธได้แต่ว่าไม่ไหลไปตามมันนะไม่ไปทุกข์ตามมันโกรธขึ้นมาเรารู้ เหมือนเราเป็นผู้คอยสังเกตอยู่ตลอดเวลา